ลองคิดถึงดูสักครั้งเถอะพี่ยังไม่มีใคร
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากลับมาพบกันใหม่เช่นเคยนะคะ กับเกม Identity V นั่นเอง เย้ วันนี้นะคะก็ จะมาพูดถึงอ่าเรื่องอัปเดต <laughs> แล้วก็มาเล่นแรงสักตาแล้วกันเนาะเออ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาเล่นจะมาเล่นแรงสักตาก็ อัปเดตนะคะ ก็จะเป็น ซีซั่นนี้ฮะเหลืออีก สิบสี่ วันเนาะก็ สิบสี่ วันฮะสองอาทิตย์ประมาณ สอง อาทิตย์ใช้เวลาให้คุ้มนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เป็นกิจกรรมล่าสุดนะคะ มาวันนี้เลยเนาะ นี่ มันอาจจะแบบว่านี่จากนิดหนึ่งเพราะว่า กิจกรรมเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ ก็อันนี้นะคะล็อกอินเจ็ดวันเนาะ ก็สามารถเป็น ว่าได้สติกเกอร์อะไรอย่างนี้ได้ของขวัญนะคะ แล้วก็ได้อันนี้สิ่งนี้ค่ะ จดหมายมิวนะคะ ซึ่งจดหมายนี้นะคะ เราไว้ใช้โหวตตัวละครนะ มีมีโหวตตัวละครด้วยนะคะทุกคนดูสิ เราไว้ใช้โหวตตัวละครนะคะ ก็ ก็จะได้ถ้าเกิดเราโหวตไปเนี่ย เราก็จะได้ของขวัญตามนี้เลยนะ ตามนี้เลยนะ ก็จะเป็นอ่ามีแบบว่าปกติเนาะก็เป็น นี่มีสติกเกอร์น้ำหอมนะคะ มีเอ่อสติกเกอร์เมอร์เซนนะคะทหารรับจ้างเนาะ ก็มีอันนี้ค่ะ เครื่องแต่งกายถาวร เป็นเครื่องเป็นเครื่องแต่งกายระดับ B นะคะ ก็คือสีฟ้า แต่อันเนี้ยเป็นปลดล็อกถาวรนะคะ ก็คือไม่ต้องสามวันหรืออะไร ถาวรเลยเนาะ ก็โอเค ส่วนอันนี้ค่ะ ก็คือ เป็น ลืเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบว่ารูปภาพอะ รูปภาพอะไรอย่างนี้นะ เป็นรูปภาพขยับได้เนาะ ก็เยอะเลยทุกคน สวยทั้ง สวยๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ มีทั้งของเซอร์แล้วก็ฮันด้วยเนาะ ก็คือมีทั้งเซอร์แล้วก็ฮันนะจ๊ะ มา ก็ปลดล็อกอันที่สี่สิบเนาะ ก็คือ เราเนี่ยทำไว้ได้สี่สิบครั้งนะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ มีเซอร์ด้วยนะคะ อันนี้เซอร์ด้วยนะ มีฮันแล้วก็มีเซอร์นะ ก็อ่ะแต่ละคนก็อยากเลือกโหวตอะไรโหวตกันไปเลยนะจ๊ะ เยอะเลยเนี่ย แล้วก็อันนี้ผู้ชนะคนก่อนนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็น ของอันที่แล้วนะคะ เป็นของอันที่แล้วนะคะ ก็คือก็โหวตได้นะคะ เอาจริง ถ้าเกิดว่าก็โหวตได้นะคะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะคะ ไปไปเล่นกันเลยดีกว่าเรา นะ อ่ะ นี่ค่ะ อ่ะ อันนี้น้ำหวานเนี่ยเลื่อนขึ้นมากวางนะคะ แรงกวางแล้วเนาะ โอเค ไป ไม่รู้ว่าจะรอห้องนานไหมนะ ก็เล่นเป็นตัวน้ำหอมเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ ไม่รู้แหละนะ โอ้ น่าจะรอห้องอีกนานทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะ ตัด ตัดก่อนแล้วกันเนาะ เออ เดี๋ยวเจอห้องแล้วเดี๋ยวถ่ายใหม่ อ้าว เจอแล้ว โอเค เออ โอเค ไม่เป็นไร ไม่นานมาก อืม ว่าจะถ่ายไหม ไม่ต้องถ่ายก็แล้วนะ โอเคค่ะ โอเค มีเพื่อนเล่นน้ำหอมแล้วนะคะ เราไม่ต้องเล่นน้ำหอมแล้ว เดี๋ยวนะ เล่นตัวอะไรดีวะเนี่ย คือจริงๆก็คือตัวเนี้ย คือจริงๆแล้วเนี่ย แรงนะคะ มันไม่ต้องจำเป็นจะต้องเล่นตัวอะไรซ้ำๆก็ได้เนาะ เอาตัวอะไรดี <laughs> น้ำหวานไม่เก่งพวกตัวช่วยอะทุกคน คือน้ำหวานไม่เก่งเลยตัวช่วยเนี่ย คือแบบคนช่วยเหลือคือน้ำหวานอะไม่ไม่เป็นเลยนะ คือไม่ไม่ไม่เก่งอะ คืออะถ้าเกิดว่าน้ำหวานเป็นตัวช่วยเนี่ย ตานั้นอะแพ้หรือไม่ก็เสมอ <laughs> ก็ตั้งแต่คลิปที่เราเล่นตัวน้องปืนไปอะนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย เล่นตัวน้ำหอมดีสุดทุกคน น้ำหอมเนี่ยพกไทยเนี่ยน้ำหวานเล่นได้นะ เออ น้ำหอมพกไทยเนี่ยน้ำหวานเล่นได้นะ แต่เล่นตัวช่วยเนี่ยมันก็แบบอะ สวัสดีค่ะพี่กวาง โอ้มีพี่กวางมาต้อนรับด้วยเว้ย <laughs> เดี๋ยวอย่าเกี่ยวกาดดิพี่ใจเย็นนแรงนใจเย็น ก็คิดไปคิดมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนี่ยเจอกวางเนี่ยทุกคน <laughs> บอกเลยทุกคนตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วกวางปรับใหม่ บอกเลย น่ากลัวนะบอกเลยคือแบบเราไม่สามารถแบบวนได้ที่เดิมได้อะเพราะว่ามันมีกับดักแล้วกับดักเนี่ยมันติดกันนานด้วยนะ แต่เราสามารถแก้กับดักได้แหละทุกคนแต่แบบตอน แต่แบบตอนจุกอะใครมันจะเอาเวลาไปแก้อะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย นะ ชะตากรรมใครชะตากรรมมันแล้วกันเนาะ มาค่ะมากับน้องน้ำหอมนะคะ มา วันนี้เอาเป็น skin ผีเสื้อน่ารักน่ารักมาเนาะ บอกเลย skin เนี่ย เจิดจรัส <laughs> เอ mechanic นี่อยู่ไหนนะมาปั่นไม่ได้ปั่นอยู่ในโรงงานงั้นเราก็ปั่นแล้วกันทุกคน mechanic ไม่ได้อยู่โรงงานแฮะ จริงๆเรา mechanic เนี่ยควรมาที่ที่แบบว่ามันลงที่ที่แบบมันสามารถจุกได้อะตรงนี้ก็คือโรงงานนะคะ แล้วก็มีตรงนู้น อ้าวโดนตีหุ่น โอเค ก็เป็นฝั่งนู้น ฝั่งฝั่งนี้นะคะ ที่น้ำหวานหันจอไปเนาะ โอเค แล้วก็มีบ้านเล็กนะคะ ตรงนั้น โอ้ ก็เป็นที่สามที่ที่บอกว่าจุกได้ จุกดีด้วย จุกแบบยับยับเลย อ่า เหมือนเพื่อนบอกว่าจะ เหมือนจะมีคนเจอเพื่อนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีโอกาสจุกเราก็ปั่นไปเถอะค่ะทุกคน ตาเนี่ย รู้สึกว่าเราไม่น่าจะได้จุกนะคะ น่าจะได้ช่วยเพื่อนแทน อันนี้น้ำหวานเอาไทยมานะคะ ก็ไทยแหละ โอ๊ย ทำไมมันกระตุกกระตุก ทุกคน มันกระตุก <laughs> อันนี้ก็ นะ โอเค ก็คือเอาเราไทยมานะคะ แล้วก็เฉียงไปทางจุกหน่อยนึงนะ เผื่อแบบเอาตัวรอดอะไรอย่างนี้เนาะ เราไม่ได้เอาแบบว่า คือประเด็นเรื่องฮิวเนี่ย ก็เอาไว้เรื่องรองนะคะ เอาแบบว่าเรื่องเอาตัวรอดกับเรื่องช่วยเพื่อนก่อนละกันเนาะ เพราะว่าโดย โดยที่มันไม่มีเนี่ย ตัวช่วยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ เราเนี่ยก็ต้องเอาตัวเองเป็นประโยชน์นะคะ ในการเอาไทยไปนะคะ เผื่อ อ่ะ เดี๋ยวนะ ใครปั่นตรงกลางแพทเหรอ น่าจะใช่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรา เราไม่อยากให้แบบว่าหันมาโซนเครื่องนะ แต่แบบ มีโอกาสก็ปั่นไปค่ะทุกคน ช่างมันเถอะ เพื่อนเราเนี่ยดูเหมือนจะจุกได้ดีด้วยนะ ก็ถือว่าตายเนี้ยค่ะ สำเร็จเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ผิดพลาดอะไรเนี่ย น่าจะประมาณเสมอนะ ถ้าเกิดไม่ผิดพลาดอะไรก็แค่เสมอเนาะ แพ้ยากมากเลยทุกคน เพราะว่าแบบเพื่อนแบบนู่นนู่นควงเชือกอยู่ตรงนู้นแล้วทุกคน เอาเพื่อน เธอจะไปเล่นโรงงานก็ได้นะ เพราะโรงงานเราปั่นเสร็จแล้วเนี่ย นั่นไงเพื่อนโดนตบแล้ว อ้าว แต่มี มาตบโดนไม้ โอ้โห หน้า ไปหมดแล้วลูกเอ้ย นักจิตตะ โอ้โห อยู่นี่ โดนไหม อู้ ไม่โดน เฉียด อู้ ไปนู่นแล้ว เอาไม่ไล่แล้วด้วยทุกคน เขายังไล่เพื่อนคนนู้น เขายังแบบปักใจกับคนคนนู้นอยู่นะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่านี่เสร็จเร็วเนี่ย ถ้าเกิดว่าแบบตาเนี้ยไปไวมากเลยก็จะขอเล่นอีกตาหนึ่งเนาะ แต่น้ำหวานว่าตาเนี้ยไม่น่า ถ้าเกิดไม่ผิดพลาดอะไรเนี่ย ชนะแน่นอน ถ้าเกิดว่าเพื่อนเรามันไม่ล้มคาเก้าอี้ หรือว่าเพื่อน หรือว่าแบบเพื่อนเรามัน ถ้าเกิดเพื่อนเรามันล้มเนี่ย แล้วคนไปเก้าอี้ คนไปเก้าอี้เนี่ย โอ๊ย คนไปเก้าอี้นะคะ มันล้มหน้าเก้าอี้เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าแบบเราล้มหน้าเก้าอี้อยู่เนี่ย เดี๋ยวนะ เพื่อนจะจุดปะ โอเค เพื่อนไม่จุด เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็ทำตัวเองให้เป็นประโยชน์ค่ะ บล็อกเพื่อนเนาะ เออเพื่อน โห มันไม่เอาเราเลยทุกคน เดี๋ยวรอเพื่อนล้มนะ เอ้า ใครจุดครับ อือหือ จุดที่สวยมากเลยเพื่อน แต่ก็โอเคนะ คนนู้นน่าจะพอรอดอยู่หรอกนะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาประตูนี้ได้นะ ประตูนี้เปิดแล้วอะ เทรซี่ โอเค มาเราออกได้ค่ะทุกคน ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วเนาะ จะรอดสักสาม น่าจะรอดสามแล้วแหละ ถ้าเกิดว่า เรียบร้อยค่ะทุกคนรอดสามเนาะ แพทจะไปช่วยไหมเนี่ย เดี๋ยวส่งบอกเพื่อนก่อนนะฮะ เราก็ดู skin นี้ไปเล่นๆแล้วกัน หืม อ้าว มันจะไปช่วยเหรอ จริงวะเพื่อน ใจเย็นเนาะ นั่นไง ช่วย อ๋อ มันไม่มีนี่ โอเค ได้เลยเพื่อน อยากช่วยใช่ไหม ได้ เดี๋ยวไปช่วยให้ โอ้ย เพื่อนล้มแทนค่ะ ไปเพื่อนไป ตีไปไหนวะเพื่อน ไปไหน ไปไหนวะน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนลุกเองนะ เดี๋ยวเพื่อนลุกเองนะ เพื่อนรอดแหละทุกคน แต่น้ำหวานจะ จะช่วย โอ้ย ไปเพื่อน สับ เออ ไป เออ ไป รอด เดี๋ยวดูด้านหลังด้วยนะ ไป รอดแน่นอน ไม่ต้องกลัว ไปเลย วู้ ไปเลย เพื่อน รอด มายาวๆ ยาวๆ มาเพื่อน ไป รอด หิวกัน อ้าว hunter ไม่ได้แล้วทุกคน รอดหมดค่ะ โอ้โห ไป ไปเถอะเพื่อนสงสารเขา โอ้โห อีการแบบปักนู่นอะ hunter ไม่ ไม่อยู่แล้วนะ hunter ไปแล้ว อ่ะ ฮิวฮิวฮิว hunter ไปแล้วทุกคน hunter ไม่เอาแล้วนะ โอเค ไป รอดหมด ฟิว ไป รอดหมดค่ะ โอเค ถือว่าตาเนี้ยดีมากเลยนะ คือแบบว่าเพื่อนเราเป็นเป็นงานมากนะคะ แล้วก็เพื่อนไม้แรกก็คือน้องนักจิตตาเนี่ยจุกดีมากเลยเนาะ มันก็กดให้เพื่อนหน่อยละกัน อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆเล่นอีกตาแล้วกันเนาะ ก็โอเคค่ะ จะเล่นอีกตานึงเนาะ โอเคค่ะทุกคน ตาที่สองแล้วนะ ก็อาตาสุดท้ายก็แล้วกันนะ โอเค เปลี่ยน skin บ้างไหม อ่า skin ไหนดีอะ อันนี้เป็น skin ทดลองใช้นะ อันนี้น้ำหวานว่าสวยมากเลยนะ แต่แบบว่าเรา แต่เรามีบัตรเนี่ย เนี่ยบัตรปลดล็อก skin เนี่ย แต่เรายังไม่ได้ปลดล็อกนะ ช่างมันเถอะ ก็กินเยอะเลยนะ เอาเป็นเสื้อผ้าเก่าแล้วกันทุกคน ไม่หวือหวามากเนาะ โอเคค่ะ รอไปเถอะนะ เล่น skin กันก่อนแล้วกัน ดู skin จะพางๆนะจ๊ะ เราหรือเรา skin เดิม เอาไหม เอาจริงนะ skin ม่วงน้ำหอมคือน้ำหวานมีแบบหมดแล้วอะ <laughs> มี skin นี้ค่ะ skin ซื้อเสน่ห์ลำจวนเนาะ แล้วก็มี skin ซื้อนะคะของตัวนี้ อันนี้น้ำหวานชอบเป็นพิเศษเลยนะ น่ารักดีเนาะ ไม่ได้เล่น skin นี้นานแล้วทุกคน งั้นก็เอา skin นี้หน่อยแล้วกัน ก็นะ มาได้แล้วเนาะ โอเค มา จะเจออะไรคะ มามีหมอสองคน มีนักบวชหญิง โอเค หมอเยอะหน่อย ไม่เป็นไรหรอกนะ อ้าว เปลี่ยนเป็นกองหน้าแล้วค่ะ ดีมากค่ะ พี่เล่นได้ใช่ไหมคะ น้ำหวานเจอบ่อยนะคะ กองหน้าที่แบบว่ามัน ชนว่าวเนี่ย คือแบบ เอาจริงนะทุกคน คือคนผิดพลาดกันได้ แต่กองหน้าเนี่ย ค่อนข้างจะเล่นยาก ประมาณนึงเลยนะทุกคน เราแม่นๆนะ ต้องชน มันต้องชนแบบแม่นๆนะ บอกเลย คือไอ้ตำแหน่งแบบพวกเนี้ย คือไอ้ตำแหน่งที่แบบไปช่วยเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดล้มหน้าเก้าอี้เนี่ย ไม่ไหว ไม่ไหว โอเค บอกเลย เพื่อนว่าแน่นอนนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ อืม ก็เลย แต่ก็แบบว่านะ มีต้อง คือแต่ก็แบบว่าต้องมีดีบ้างเสียบ้างนะคะ ก็แบบว่าบางคนก็เล่นพลาดบ้างเนี่ย น้ำหวานเนี่ยสิบวิล้มยังเคยเลยนะ คือแบบว่า เจอฮันคนแรกอะแล้วสิบวิล้มอะน้ำหวานเคยแล้วนะ <laughs> คือแบบ คือได้เพื่อนเพื่อนบางคนเนี่ยแบบยังไม่แตะยังไม่ทันแตะเครื่องเลยด้วยซ้ำอะ <laughs> นะ ก็อะไม่มีใครเขาเล่นดีหรอกทุกคน ต่างคนก็มีผิดพลาดกันเยอะแยะนะคะ ผิดพลาดกันเยอะนะคะ มาค่ะ skin ก็นะ น่ารักสวยๆ อันนี้นะคะเป็น skin น้ำหอม ม่วง skin ม่วงน้ำหอม skin แรกนะคะที่น้ำหวานได้ เอาเดี๋ยวเพื่อนพาใครมา โอ้พาน้องถังมาพระเจ้า โอ๊ยกดน้ำหอมไม่โดน อะไรวะเนี่ย บอกแล้วคนเรามันผิดพลาดก็ได้ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าที่ตู้ก่อนค่ะ ถ้าเกิดเราได้ตู้ไม้แรกนะคะ ปิดไปก่อนค่ะ ไม่ต้องตกใจ ปิดไปเลย มันมันดักมันดักไปไป มันดักค่ะทุกคนมันดัก เออไม่โดน โอเคพัง เราจะได้ไปเล่นไม้ต่อไปค่ะ มาบอกแล้วทุกคน กดไม่ติด เคยโดนแล้วนะ อืม มานี่เลย ตรงนี้ไม่น่าจะมีเพื่อนอยู่ใช่ไหม ไม่น่าจะมีใครอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นได้เนาะ ตัวบอลบอลเนี่ยตุกยากนะ เอาจริงๆ แต่แบบว่าแต่ถามว่ามันไล่ยากไหมก็ ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะ ก็ปกติ โดน นั่นไงว่าแล้ว หลบไม่ได้นะ โอเค ประตูด้วยโอเคเอ่อกองหน้าอยู่ตรงนู้นเหรอ มา อ้าวเราไปเล็งกองหน้า โอเค โอเคค่ะ ก็คือ อ้าว เหมือนมีคนมาช่วยเรากองหน้า นั่นไง เดี๋ยวดูแป๊บนะคะ ว่าเราจะสามารถฉีกไปไหนได้เนาะ เพื่อน อย่าโดนเบิ้ล กูขอร้อง <laughs> อย่าล้มหน้าเก้าอี้นะ เออ เพื่อนช่วยได้ก็พอ โอเค เดี๋ยวเราลากออกไปจากที่นี่ แถวนี้ค่ะ แถวนี้ช่วยยาก แถวนี้จุกยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ลากออกไปค่ะ อย่า อย่ามา ไปล้มไกลๆ ล้มแบบว่าไกลแบบสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ล้มแล้ว เรียบร้อย มันไล่เพื่อนหรือว่ามันอะไรวะน่ะ เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหน คำถาม คำถามค่ะ ฮันอยู่ไหนคะ เฮ้ยเพื่อนรีบๆมานะ ถ้าเกิดเธอจะมาช่วยเราเนี่ย เธอรีบๆมาหน่อยนะ โอ้ ขอบคุณมากเลยเพื่อน เธอ standby ดีมากเลยอะน่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนจุกอยู่ตรงนั้นเนี่ย เรามีโอกาสได้จุกต่อนะคะ ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย อีกอย่างเนี่ย hunter น่าจะอยู่กับกองหน้าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้การปั่นให้เป็นประโยชน์ค่ะ รีบปั่น ขอบคุณมากเลยเพื่อนที่จุกแทนเราอะเราว่านะเธอน่าจะจุกดีกว่าเราเยอะเลย มา บอกแล้วคนเราผิดพลาดกันได้ ไงวะน่ะ คงมันหาเราไม่เจอหรืออะไร เดี๋ยวนะ hunter เดี๋ยว hunter หายไปจาก map หรือเปล่าคะ เพื่อนบางทีก็บอกเราหน่อยนะ โอ้เสร็จแล้วเพื่อนเลยไป อุ้ยเหลือเครื่องเดียว แต่ hunter ดิ หายออกไปจาก map แล้วค่ะ น่าจะหายออกไปจาก map แล้วค่ะทุกคน <laughs> เฮ้ยทางลัดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกดก่อนทางลัดอยู่ตรงนี้ ปั่นไป นะคะ ได้ปั่นไปแค่หน่อยเดียวเองเรานะคะ ไม่ได้ปั่นเลย นี่ แล้ว hunter เนี่ยมันไปอยู่ไหนของมันก็ไม่รู้นะคะ เพื่อนไปไปวิ่งเล่นกันให้หมดเลย หรือว่ามันไปไล่เพื่อนอีกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะปั่นไปเลยนะ <laughs> หันไปเลย ปั่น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  ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงตอนไหนนะ <laughs> เราไม่ได้ข่าวข่าว hunter เลยทุกคน อ้าวเพื่อนก็ปั่นเหมือนเราด้วย ติดแล้ว โอ้ หรือว่า hunter เนี่ยหายออกไปจาก map จริงๆค่ะทุกคน ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะหายออกจาก map นะคะ จะปิดคลิปเลยดีไหม เดี๋ยวก่อน เปิดประตูก่อน โอ้เพื่อน hunter เอาเปิดประตูช้ามา พระเจ้า อ้าว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอมแพ้แล้วเหรอ เดี๋ยวพี่ คือเมื่อคือ คือเมื่อตะคือเมื่อคือบอกว่าต้นเกมคือพี่ไล่หนูแบบ ไล่หนูแบบมหากาพย์มากเลยนะคะ คือ คือพี่ไปแล้วเหรอคะ <laughs> ค่ะ สงสัยพี่เขาคงถอดใจแล้วทุกคน เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ปิดปิดคลิปไปเถอะนะ ก็อ่าวันนี้นะคะก็ อย่าลืมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ